วันนี้ช่องริโชคนะครับ ก็จะมาให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ ดูกันว่าคืออะไร เพื่อนส่งมาให้ดูนะครับผม เรามาดูด้วยกัน เพื่อนส่งมาให้ดู แล้วก็บางชิ้นนี่ก็มีบอกบุญในแอปฟ้านะ แอปฟ้า รู้จักแอปฟ้าไหม ร่วมบุญร่วมสร้างร่วมอะไร วัตถุมงคลบางอย่าง อ่ะ ผมเคยบอกไปแล้วว่า ก็มีในแอปฟ้าด้วย คืออะไร เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู อ่ะ อันนี้เพื่อน เพื่อนมาให้ดูนะครับ นั่น ดูด้านหลังพอรู้หรือยัง ด้านหน้า อ่ะ ตัดเลย ช่องริโชคพามาดู ผมตั้งไว้ก่อนนะอ่า ดูในกล่องกันก่อนนะครับ หรือดูที่เป็นองค์ก่อนละกัน อันนี้ บูชามามาจากในแอปฟ้านะ แอปฟ้า จากในเฟซนะ เป็นรุ่นอะไรเอ่ย ผมลืมชื่อไปแล้วนะครับ บูชามานะครับ ก็กรอบใหญ่เนาะ กรอบใหญ่ องค์ใหญ่ องค์นี้ประมาณสักนิ้วกว่าๆนะครับผม เป็น อ๋อ รู้ รู้จักชื่อแล้ว พระพุทธซ้อน พุทธซ้อนนะ มีคนที่เขาทำรุ่นนี้ขึ้นมาเนี่ย มีไปที่วัดหลวงปู่ศิลาด้วย ให้ท่านทำพิธีด้วยนะครับผม นี่นะ ด้านหลัง เขียนว่าอะไรไม่แน่ใจ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ สององค์ พระเครื่อง ต่อไป อันนี้ มาจาก ไม่แน่ใจว่า แอปฟ้า Shopee แอปฟ้า Facebook หรือ Shopee หรือ Lazada ลืมเลือนไปแล้ว เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลา ยืนถือไม้เท้า นะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่าเป็นรุ่นอะไรนะ ขออ่านหน่อย มองไม่ค่อยเห็นนะ อยู่ในบ้าน รุ่น โอ้ มองไม่เห็นเลย อืม พระพุทธเจ้าสิบชาติ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ มองไม่ค่อยชัดนะ นะครับ หลวงปู่ศิลา อาจจะไม่ใช่แท้จากวัด หรือแท้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไป เหมือน แถมมาด้วยกันกับอันไหนเอ่ย นี่ นะ เป็นภาพหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท ส่วนอันนี้ เป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวคลี่ให้ดู รับรับทำไมมีสองกล่อง แล้วทำไมมี หลวงปู่ศิลา ยังไง อันหนึ่งเป็นอย่างนี้เหรอ อีกอันหนึ่งเป็นเหรียญเหรอ เอ๊ะ งงงเดี๋ยวต้องถามเพื่อนก่อนนะ เพื่อนส่งมาให้ดู นี่ นะครับ เป็นหลวงปู่ศิลานะ อ๋อ อันนี้เป็นองค์พระพุทธซ้อน ที่มีภาพเหมือนเขาไปให้ร่วมบุญกับหลวงปู่ศิลานะครับ ก็คือขององค์นี้นะ อ๋อ นึกออกแล้ว กล่องนี้คือองค์นี้ นะครับผม โอเค กล่องนี้คือองค์นี้นะ แล้วกล่องนี้ก็คือองค์นี้ โอเค เข้าใจแล้ว โอเค นะครับ แล้วก็ไปใส่กรอบ ส่วนอันนี้กล่องนี้ก็คือองค์นี้นะครับ ทุนพระพุทธเจ้าสิบชาติ นะครับ ส่วนองค์สุดท้ายและอันนี้ก็คือเหมือน แถมมากับนี่หลวงปู่ศิลานี้นะ อ่ะ สุดท้าย นี่ พระปิดตานะครับ พระปิดตา นะ มองชัดไหม นี่ นี่นะ เห็นไหม นะครับ รุ่นไหนอะไรยังไงก็ดูผมส่องแสงให้ดูนะ ใครรู้ช่วยพิมพ์บอกด้วยแล้วกันนะครับ ก็เพื่อนส่งมาให้ดูเท่านี้นะครับผม Richok มีอะไรมาให้ดูต่อก็เดี๋ยวไว้มาทำคลิปลงให้ดูต่อนะครับผม สวัสดีครับ